โดยทางด้านของหน่วยงานในจังหวัดยะลาครับได้ร่วมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 ครับ ส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคใต้จังหวัดยะลาหรือว่า NBT ยะลาจัดกิจกรรมบันทึกเทปโทรทัศน์ถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์เนื่องใน โอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2568 โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19-23 พฤษภาคม 2568 ณ ห้องแสดง NBT ยะลา ซึ่งมีหน่วยงานทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน จากจังหวัดยะลาเข้าร่วมอย่างพร้อมเพรียง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของจังหวัดยะลา หน่วยงานเหล่ากาชาดจังหวัดยะลา ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติส่วนหน้า ศูนย์ขับเคลื่อนการศึกษาในจังหวัดชายแดนภาคใต้ และหน่วยงานราชการต่างๆ โดยการบันทึกเทปโทรทัศน์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สง่างามและสมพระเกียรติ
ทั้งนี้นะคะส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคใต้จังหวัดยะลาได้มีการจัดรายการพิเศษถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเพื่อให้หน่วยงานทั้งทางภาครัฐภาคเอกชนรวมไปถึงประชาชนในพื้นที่นะคะได้มาร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวไทยทั้งชาติค่ะ